มันเกาะจริงๆนะฮะ
พวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่สะบัดเลยครับ
คุมรถง่าย
เวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมั่นใจไม่มีปัญหา
ระยะเบรกที่สั้นลง
ยิ่งถ้าฝนตกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยดีกว่า
สมรรถนะก็ถือว่าครบเครื่องครับ
เวลาเราเหยียบเต็มที่เนี่ยตอนที่เหยียบจาก100ไปขึ้นไป140รู้สึกว่ามันไม่มีกระชาก
พวงมาลัยที่ตอบสนองเบามือขึ้น
ตอนเข้าโค้งก็รู้สึกว่ายางตอบสนองไวดี
กับยางชุดนี้เนี่ย มันเกาะจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะ
ก็ถือว่าค่อนข้างชื่นชอบที่ว่า ทำให้รถเราสมรรถนะในการเบรกเนี่ยดีเยี่ยมขึ้น
ทั้งแห้งทั้งเปียก ในเมืองต่างจังหวัดนะฮะ ดีครับ
รถไม่ลื่นไถล
ประทับใจนะครับเวลาเรา ลุยน้ำลุยอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่จะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจนะครับ
ยางมันเงียบแล้วมันก็นิ่งกว่ายางเดิมชุดถือว่า ไม่ทำให้ผมผิดหวัง
ความนุ่มเงียบนะครับอันนี้ชัดเจนมาก
นุ่มนวลกว่ายางตัวเดิมถ้าพูดง่ายเหมือนเราปรับโช้คให้นิ่มลงสัก 2-3 คลิก
ส่วนของดอกยาง มิชลินเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี
มิชลินตัวนี้เนี่ยในแง่ใช้งานประจำวันเนี่ยผมว่าตัวนี้ใช้ได้เลย
ดูสังเกตที่ขอบยางเนี่ยครับโลโก้มิชลินพวกนี้เนี่ยถ้าเราเอามือลูบดูแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกำมะหยี่แต่จริงๆแล้วมันเป็นกรรมวิธีของทางโรงงานที่เขาผลิตขึ้นมา
ยังไงก็ตามแต่โลโก้มันจะเด่นครับ
ซึ่งเวลาที่รถผมจอดเนี่ยตัวโลโก้แล้วก็แก้มยางเนี่ยจะเด่นชัดมากนะครับซึ่งรถมันดูดีขึ้น
ยังไม่เคยเห็น ผู้ใดทำมาก่อน
ลองดูครับความหนึบนุ่มนะครับขับขี่สบายขึ้น turn เลี้ยวคมมันเบรกดีจริงๆ
นี่แหละมิชลิน